ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับกับช่องรวมหัวทีวีนะครับวันนี้เสียงอาจจะแหบแห้งไปนิดนึงนะครับเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์มีปาร์ตี้นิดหน่อยนะส่วนตัวขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวอีก2-3 วันก็คงจะหายเวลานี้ตอนนี้ก็คือเวลา 2 ทุ่มนะครับพบกับพี่บุญรวีคนเดิมนะครับสวัสดีครับพี่บุญรวียมจินดาครับ
สวัสดีครับ
ครับประเด็นของเราในวันนี้นะครับนายหญิงดีลไม่สำเร็จ อิ๊งค์ทางเลือกเดียว ลาออก
คนเป็นแม่เนี่ยผมเข้าใจ ว่าห่วงลูก รักลูก แต่เมื่อเดินมาถึงจุดนี้แล้วแม่ก็อยากช่วย แต่ ข่าววงในว่าช่วยไม่สำเร็จ เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องใหญ่ต่างคนต่างเดินหนีหมด แล้ว นางสาวแพทองธารเดินลุยไฟนะตอนนี้จะปรับคณะรัฐมนตรี อยู่ต่อไม่ลาออกไม่ยุบสภามีทางเดียวเท่านั้นแหละเอาตางโล่มาใส่รถแล้วก็จุดไฟลมควันตายแค่นั้นเองมันมีทางเลือกอยู่3ทางแค่นั้นเองมันจะไปเลือกทางไหนนะวะทีนี้ทางเลือกของนางสาวแพทองธาร ยุบสภาน่ะเมินไปเถอะไม่ยุบ ไม่ยุบเรื่องอะไรล่ะครับไปโยนดาบให้ฝั่งตรงข้าม โยนดาบให้ศัตรูศัตรูหมาดๆก็คือพรรคภูมิใจไทย เขาไม่ยื่นดาบให้กับพรรคภูมิใจไทยหรอกครับ เมื่อไม่ยื่นดาบก็ต้องลุยไฟสู้ ลุยไฟสู้ก็หมายความว่าไม่ลาออกเมื่อไม่ลาออกเนี่ยคุณจะอยู่ยังไง จะบริหารประเทศยังไงเพราะว่าวันเวลามันก็เคลื่อนผ่านไปเรื่อยและวันนั้น คุณจะเจอคดี เป็นผู้ต้องหา คดีกบฏในราชอาณาจักร คุณไม่พูดเรื่องนี้เลย หลังจากคลิปคุณเซนออกมา คุณก็ฟาดงวงฟาดงาไปให้แจ้งให้ตำรวจไฟเบอร์ให้ จับ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต อันนี้คุณกำลังหาเรื่องต่อไปนะ แล้วถามว่าเขากลัวคุณเหรอ ไปจับเขาที่ไหนอ่ะ ผมยังไม่เคยได้ยินคุณขอโทษแม่ทัพภาคสองเลย มีแต่เสียงที่มันก้องในหัวใจประชาชน ว่า แม่ทัพภาคสองเนี่ยเป็นคนละพวกกับคุณเขาไม่ใช่พวกเราคำว่าพวกเราก็คือหมายความว่าตัวคุณตัวฮุนเซนตัวฮุนมาเน็ตมันชัดเจนอยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นคุณก็ออกมาสำอดสำออยนี่เราพูดกันตรงๆว่าประเทศชาติต้องเดินไปข้างหน้าสามัคคีประเทศไทยรวมพลังผลักดันนโยบายนะคะแก้ไขปัญหาเพื่อประชาชนขอบคุณคณะกรรมการสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลมีมติที่เป็นแนวทางสนับสนุนรัฐบาลสร้างเสถียรภาพทางการเมืองโอ้โหคุณว่าคุณไปยาว
อ๋อแป๊บนึง
ว่าไปยาว
เดี๋ยวก่อนนะพี่บุรีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงนะขออ้วกนิดนึงอะฮะฟังนายกพูดแล้วจะอ้วก
คุณบอกว่าให้ทุกคนน่ะสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วคุณสามัคคีไหม คุณคุยโทรศัพท์กับฮุนเซนคุณบอกว่าแม่ทัพภาคสองเป็นคนละฝั่งคนละฝั่งกับคุณเป็นคนละพวกแล้วนี่คือความสามัคคีเหรอ ป่าคุณก็ยอมรับว่ามันเป็นคนละพวกแล้วคุณจะให้ประชาชนทั้งประเทศมาสามัคคีกัน เฮ้ย มันเป็นตรรกะอะไรของคุณนะ ผมพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วไม่อยากจะพูดนะ
คืออย่างนี้พี่บุรวีคือกำลังจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องประชาชนแต่สามัคคีนะตอนนี้ประชาชนเนี่ยก็สามัคคีกันทุกสีก็สามัคคีกันหมดแล้วว่าก็สามัคคีเพื่อจะไล่คุณออกไปอ่ะจากนายกอ่ะเดี๋ยววันเสาร์ที่ถึงนี้เขาก็จะสามัคคีกันแสดงพลังให้เห็นกันจัดๆว่าคนไทยไม่เอาคุณเขาสามัคคีกันอยู่เข้าใจไหม
ใช่ประชาสามัคคีจะไล่คุณไง คือเขารับไม่ได้นะ กับพฤติกรรมของคุณนะมันฉาวโฉ่ไปทั่วโลก ฉาวโฉ่ไปทั่วโลกแม้กระทั่งสื่อในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น CNN BBC Reuters AP Al Jazeera โอ้โหคุณไปดูเถอะ เพื่อนฝูงผมโทรศัพท์มาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย เขาบอกทำไมนายกไทยทำไมฉลาดน้อยขนาดนั้น เพราะนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านไง เพราะตัวคุณเองแท้ๆ คุณทำเป็นหวังดีกับเขาแต่ความหวังดีของคุณน่ะมันกลายเป็นคดีไปแล้ว มีการไปแจ้งความ นะหลายคนที่ไปแจ้งความอย่างไปแจ้งความที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือนำทีมโดยดร.สมชายนั่นก็เป็นคดีนะ เป็นคดีใหญ่ด้วยคดีกบฏในราชอาณาจักรและที่สำคัญก็มีคนไปแจ้งความ ที่เป็นรูปธรรมและก็ ใหญ่ ในประเทศไทยในองค์กรที่ใหญ่ก็คือองค์กรของวุฒิสมาชิกคือองค์กรวุฒิสภาซึ่งนำโดยประธานวุฒิสภาคือคุณมงคลสุระสัจจะ นำทีมไปแจ้งความ กับปปช.ให้ดำเนินคดีนางสาวแพทองธารหลายข้อหาด้วยกันและข้อหาหนึ่งก็คือ เรื่องของ ข้อหาที่นางสาวแพทองธารได้กระทำการเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นกบฏในราชอาณาจักร ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ซึ่งประชาชนเขารับไม่ได้ นอกจากไปแจ้งกับปปช.แล้วยังมาแจ้งกับ ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเขาวาดหวังกันว่าวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม วันนี้วันจันทร์วันพุธที่25คือวันมะรืนนี้ ศาลรัฐธรรมนูญ อาจจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม เมื่อเขาเข้าสู่ที่ประชุมเขาประชุมวันพุธไงทุกวันพุธ เมื่อเข้าสู่ที่ประชุมคนก็หวังว่า รับไว้เป็นคดีแน่นอน เพราะหลักฐานมันชัดศาลต้องรับไว้เป็นคดีและที่ลุ้นกันอยู่ในเวลานี้ก็คือ อะไรครับ คือคำสั่งจากศาลรัฐธรรมนูญ ให้คุณหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะมันหมิ่นเหม่ไง ถ้าคุณไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ยังไม่รู้ว่าคุณจะแอบคุยอะไรกับ อังเคิลฮุนเซนของคุณอีก ตรงนี้เป็นอันตรายต่อประเทศนะ เพราะประชาชนเขาไม่มั่นใจว่าคุณทะเลาะกันจริงหรือเปล่าโกรธกันจริงหรือเปล่า เขายังมองว่าคบกันมา30 ปีไม่ถึงกับขาดสะบั้นขนาดนั้นหรอก แอบจะเอา ความลับในประเทศไทยไปเผยแพร่ก็ได้ ฮุนเซนเผยมาคลิปเดียวเท่านั้นแต่ผมจะบอกให้เอาบุญเอาไหม
จริง
ว่าหน่วยความมั่นคงเขามีทุกคลิปของคุณ
ว้าย
ทุกคลิปของคุณที่คุณพูดกับฮุนเซน
ว้าย
และ ตกใจเหรอ
ใช่ ตกใจแล้วก็ดีใจด้วยว่ามีคลิป
ผมยืนยันได้เขามีทุกคลิปของ
ต่อเลยครับ
นายทักษิณได้คุยกับฮุนเซน เป็นสิบสิบคลิปเป็นร้อยคลิปกระมังเพราะเขาใช้สปายแวร์ไงพี่น้องประชาชนย่อมจะรู้ว่ากองทัพมีสปายแวร์2เครื่อง ที่สามารถจะบันทึกเสียง ของใครก็ได้ที่เป็นภัยต่อประเทศชาติภัยต่อความมั่นคง เขาถึงสรุปไว้ในรายงานของกอรมนว่าคนชื่อทักษิณเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติไงแล้วคุณไปปลดออกได้ไหม วันนี้ก็ยังไม่ปลดนะครับ ยังไม่ปลดออก ฉะนั้นอย่าหวังเลยว่านายหญิงนายใหญ่นายน้อยอะไรที่จะไปวิ่ง ดีล เพื่อไม่ให้มีคดีอันนี้ขึ้นมา เขาไปแจ้งความไว้แล้วแต่ยังไม่เป็นคดีขึ้นสู่ศาล ไม่ว่าจะไปทางปปช.ยังไม่เป็นคดีขึ้นสู่ศาลฎีกาแผนกคดี อาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ศาลรัฐธรรมนูญรอลุ้นกันวันมะรืนนี้เท่านั้นแหละ ถ้าลุ้นกันวันมะรืนนี้เขาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็รออีกไม่น่าจะเกิน45วัน คุณอาจจะกลิ้งคาสภาเหมือนกับนายกรัฐมนตรีคนที่ผ่านมา
เหมือนกับคุณเศรษฐาพูดง่ายๆก็คือ
ก็เศรษฐาไงกลิ้งคาสภาเหมือนกัน
หัวแบะ ใช่หัวแบะ
เมื่อกลิ้งคาสภาแล้วเนี่ย ใครจะมาเป็นนายกคนต่อไป คือเวลานี้วิพากษ์วิจารณ์กันมากเราไม่ต้องไปพูดในเรื่องปรับครม.แล้วหรอก ปรับไปพี่น้องไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก นะ เขาอยากจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินให้บ้านเมืองมันดีขึ้น ไม่ใช่เอาคนพวกนี้เข้ามาหากิน นะแล้วก็ญัตติแรกที่จะเอาเข้ามาผมฟังวันนี้แล้วผมก็โกรธผมก็บอกอะไรวะ เปิดสภาวันที่2ที่3มึงจะเอา entertainment เรื่องบ่อนคาสิโนเข้าไปเลยเหรอ
โอ้ สมควรที่มีม็อบได้แล้วล่ะมาแรกจะคุยเรื่องคาสิโนอีกแล้วบ้านเมืองมีปัญหาอยู่จะเอาคาสิโนเอาให้ได้
เขาไม่กลัวไม่เกรงกลัวอะไรเลย กฎหมายก็บอกชัดแล้ว ว่ารัฐธรรมนูญปี 60 น่ะมันระบุชัดว่ารัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาล ต้องทำในสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณร้ายแรงหรือไม่ต้องไม่ทำในสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณร้ายแรง ในเรื่องคาสิโนหรือการมอมเมาประชาชนในเรื่องการพนัน ถ้าสามารถคือถ้าไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าผ่านการพิจารณาของสมาชิกรัฐสภาแล้วไปยื่นต่อศาลเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีความผิดทั้งอาญาและจะถูกถอดถอนทั้งคณะ เพราะรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยได้มีการวางยุทธศาสตร์ไว้ว่า เราต้องเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามที่พ่อหลวงร.9ได้เคยบอกไว้ ฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ถ้าทำผิดรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนถอดถอนได้เลยแล้วมีคดีอาญาด้วยตายยกรังตายยกคอกตายยกเล้า
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ฉะนั้นวันนี้ที่ผมขึ้นหัว ให้คุณนุฟังว่า นายหญิงดีลไม่สำเร็จไม่สำเร็จหรอกครับ จะสำเร็จได้ยังไง เมื่อลูกสาวทำเรื่องซะใหญ่โตขนาดนี้ และเป็นเรื่องร้ายแรงถึงขนาดเป็นคดีกบฏตามกฎหมาย ตามกฎหมายมาตรา119 120และ121ซึ่งเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ภายนอกราชอาณาจักร เห็นไหม แล้วโทษมันประหารชีวิตโทษจำคุกตลอดชีวิต จำคุก10 ปีถึง20 ปีจำคุกตลอดชีวิตทั้ง3มาตรามีโทษจำคุกทั้งนั้น นะผู้ใดคบคิดกับบุคคลซึ่งกระทำการเพื่อเป็นประโยชน์รัฐต่างประเทศและก่อให้เกิดการดำเนินการรบรัฐต่อรัฐเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐคือสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันปฏิปักษ์ต่อรัฐทั้งนั้น ฉะนั้นคุณถึงบอกไง ไม่ยุบสภา ที่มายุบสภาเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาไม่อยากให้ยุบหรอก เขาอยากให้อยู่ถึงปี 70 หลายคนบอกมาอยากให้ยุบกลัวพรรคนั้นใช่ไหมจะมีพรรคส้มจะเสียงจะเข้ามาไม่เกี่ยวแล้วครับ ไม่เกี่ยวแล้วครับ เพราะดูที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้กลัวอะไรถึงขนาดนั้น เพราะว่าเลือกตั้งท้องถิ่นทีไรเนี่ยก็แพ้หมด แล้วเขารู้ว่าประชาชนคนไทยมีความจงรักภักดีขนาดไหน ฉะนั้นตรงนี้สบายใจได้ อย่ามาอ้างแต่ที่คุณอ้างเพราะคุณต้องการจะอยู่ต่อเพื่อจะสานต่อการพนันต่อไป อย่ามาอ้างพรรคส้มว่าพรรคส้มจะชนะ มันเป็นข้ออ้างของคุณ ที่จะสืบสานเจตนารมณ์ เรื่องของคาสิโน ฉะนั้น เมื่อคุณไม่ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนและคุณไม่ลาออก เมื่อคุณไม่ลาออก นะเมื่อคุณไม่ลาออกบีบยังไงคุณก็ไม่ออกเพราะอำนาจอยู่ที่คุณ แต่สิ่งที่คุณจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็คือ ตุลาการภิวัฒน์จากศาลรัฐธรรมนูญ และจากปปช.และจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมือง ถ้าขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีโทษอาญานะครับ จำคุกตลอดชีวิตประหารชีวิต เพราะเป็นกบฏ และห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิตคือตัดสิทธิ์ทางการเมือง เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันไม่นาน ไม่น่าเกิน3 เดือนหลังจากวันนี้เป็นต้นไป หลายคนถามบุรวีเอ้าแล้วจะเอาใครมาเป็นนายก ถ้าเราดูในกระบวนการของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยเศรษฐาเป็นแล้วคว่ำแล้ว แพทองธารกำลังจะคว่ำอีกไม่เกิน2 เดือนที่3 เดือนที่จะถึงนี้ คุณชัยเกษมนอนป่วยพะงาบพะงาบเป็นไม่ได้หรอก นั่นคือแคนดิเดตนายก ส่วนแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทยมีคนเดียว
ของเพื่อไทย
ก็คือ คุณอนุทินชาญวีรกุล คุณอนุทินกำลังวุ่นวายขายปลาช่อนเกี่ยวกับเรื่องสว นะโดนคดีโดน ถูกกล่าวหานู่นนี่นั่น แล้วก็อีกพรรคหนึ่งรวมไทยสร้างชาติก็แบ่งเป็น2ก๊กก๊กคุณสุชาติเสี่ยเฮงกับก๊กคุณพีรพันธ์36 คนก็มันก๊กละ18 คนก๊กละ18 คนมันไม่ถึง25 คนพรรคที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีเสียงไม่ต่ำกว่า25ให้การสนับสนุน เหลือประชาธิปัตย์25 เสียงพอดีเลย แต่ 3-4 คนเขาไม่เอาด้วย เขาไม่เอาด้วย1ในชวนหลีกภัย2นายบัญญัติบรรทัดสาร นายจุรินทร์ คนที่4คือลูกคุณนิพนธ์ชื่ออะไร ขาดไป4 คนเหลือ21มันเป็นไม่ได้หรอกครับ ฉะนั้นพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ได้ข่าวว่าเป็นข่าวหลอกนะ ว่า คุณเนวินเดินทางไปพบพลเอกประยุทธ์ เพื่อที่จะขอให้พีรพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้ข่าวหลอก ซึ่งจริงๆเป็นไม่ได้ เพราะมันแบ่งเป็นสองก๊กก๊กหนึ่งคือก๊กเสี่ยเฮง นะก๊กหนึ่งคือก๊กพีรพันธ์กับขิง แบ่งคนละครึ่งก็18 18มันไม่ถึง25ถ้าคุณจะเป็นเขาออกไปซะ นะคุณก็ไม่ครบ25เสียง แต่ใครจะเข้ามาเป็น มีเสียงหมอดูทั้งหลายมากมายแม้แต่อาจารย์วารินที่เชียงใหม่ เขาบอกพีรพันธ์จะได้เป็นไหมเขาบอกไม่ได้ คุณจันทร์เกษมนอนป่วยได้เป็นไม่ได้ คนที่จะเป็น นายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือขุนศึก ผมบอกให้เลย ว่าเขาชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะกลับมา
ขอตบมือต้อนรับลุงตู่กลับมานะฮะหลายๆคนบอกว่าไม่อยากให้ลุงตู่กลับแต่ว่าหลายๆคนอยากได้ลุงตู่กลับไงต่อครับพี่
คือ ใช่ คือ ผมเองเล่าตามเนื้อผ้านะ
ครับ
เพราะว่า เขาเป็นแคนดิเดตนายกไม่รู้ไปลาออกได้ที่ไหนแต่ตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาพระมหากษัตริย์คือเป็นองคมนตรีคือท่านไม่อยากลงมาหรอกจริงๆไม่อยากลงมาแต่เสียงเรียกร้อง แล้วก็เสียงจากเทวดา ฟ้าดินต่างๆที่ให้ท่านมาช่วยคุ้มครองประเทศไทย ถ้าเราไม่มีทหารเป็นนายกรัฐมนตรีแม่งไม่กลัวหรอกไอ้กัมพูชาเขมรน่ะ แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์กลับมาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแม่งวิ่งกันหางจุกตูดเลย
จริง อืม
ผมพูดได้เท่านี้ก็แล้วกัน วิ่งหางจุกตูดเลย นะ มันจำเป็นครับเหลือเวลาอีกแค่1 ปีกับประมาณ10 เดือนเท่านั้น ขอให้ท่านกลับมาช่วยคนไทย กลับมาช่วยดูแลแผ่นดินไทยดูแลชายแดน และ ช่วยเรื่องเศรษฐกิจให้มันกระเตื้องขึ้นมาบ้างรู้ว่ามันไม่ถึงกับดีเดย์อะไรหรอกเพราะเวลาอันสั้น แต่ประสบการณ์ที่ท่านเกี่ยวเก็บไว้เนี่ยประมาณ 8-9 ปีเนี่ย มันอาจจะช่วยท่านได้ช่วยประชาชนได้ หลายคนอาจจะรังเกียจว่าเอ้ยมาจากการยึดอำนาจมาจากการรัฐประหาร อย่าไปรังเกียจเลยครับ รัฐประหารผมก็ไม่ชอบ แต่ท่านอยู่มาร่างรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญก็ได้รับการ ทำประชามติ ได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่งให้ใช้รัฐธรรมนูญปี 60 ที่เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงที่ไอ้พวกนั้นพยายามจะล้มเหลือเกินไง ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดมันปราบโกงไง มันปราบโกง ฉะนั้นเมื่อท่านจะกลับมาสมมุติว่าท่านทนการอ้อนวอนของพี่น้องประชาชนไม่ไหว คือพี่น้องประชาชนเขาอยากให้กลับมา ชั่วคราวนะครับ แล้วปี 70 มันครบ4 ปีไง ถ้าประเทศมันพอพร้อมก็ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนไป ขอแค่นี้พอ ท่านไม่อยู่นาน แล้วท่านก็กลับไปเป็นองคมนตรีเหมือนเก่า โมเดลนี้มีอยู่แล้วสมัยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์จำได้ไหม บิ๊กบังยึดอำนาจ
จำได้
เสร็จแล้วท่านลาออกจาก องคมนตรีมาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านไม่อยากมาท่านเป็นแค่ปีเดียวร่างรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยรีบเลือกตั้งเลย นี่ก็เหมือนกันท่านไม่อยากลงมา ท่านรับใช้เบื้องพระยุคลบาท ท่านก็ได้บุญพอแล้ว แต่ ประชาชน60กว่าล้านคนเนี่ยเขาเรียกร้อง มันไม่มีคนอื่นแล้วไปดูแคนดิเดตนายกสิท่านดูสิ ท่านเรียงแต่ละคนละคนละคนแต่ละตัวไอ้แต่ละคนดูมีไหมมันไม่มี มันไม่มีเศรษฐาไปแล้วแพทองธารกำลังจะไปชัยเกษมก็พงาบพงาบนอนป่วยอยู่ นะนี่คือพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทย คุณอนุทินกำลังจะเอาตัวไม่รอด และถ้าคุณพลเอกประยุทธ์มาก็คือนายเก่าไง ท่านก็ต้องแบมือต้อนรับนายเก่า แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติก็พลเอกประยุทธ์เป็นเบอร์หนึ่งที่เป็นแคนดิเดตนายกพีรพันธ์เบอร์สองบีพีรพันธ์ ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรมีแผลอยู่ในตัวเรื่องของการไปแจกเงิน น้ำท่วมและใส่ชื่อตัวเองไว้ในถุงข้าวสาร และนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของ หุ้นส่วนบริษัทอะไรต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านพะวงผมว่าอย่างนี้กันแล้วกันคือไม่บริสุทธิ์ 100% ไงเป็นเรื่องที่คาใจคนอยู่ ฉะนั้นเหลือคนสุดท้ายเท่านั้นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ท่านอยู่มา 8-9 ปีไม่เคยมีคดีทุจริตที่ไหนเลย ประวัติขาวจั๊ว รักชาติรักแผ่นดินรักสถาบัน และที่สำคัญคือเป็นทหาร เข้ากับทหารได้ มีประสบการณ์มา 8-9 ปีขัดตาทัพไว้ก่อน อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนแต่ขัดตาทัพไว้ก่อน ผมว่าน่าจะดี น่าจะดี และเรื่องที่อยากจะพูดวันนี้อีกนิดหนึ่งก่อนที่จะหมดเวลา นั่นก็คือสิ่งที่คนไทยกังวลมากกับไอ้เขมรกับไอ้คำกัมพูชาเนี่ยคือเกาะกูดเรารู้ว่าเป็นของไทย ไทยเราไปยอมรับเส้นอาณาเขตทางทะเลไหลทวีปของกัมพูชาที่มันเล็งผ่านยอดเขาเกาะกูด ออกไปอ่าวไทย มันทำอย่างนี้ได้ยังไง ตาม MOU 44 คือฟังแล้วทุเรศอ่ะ ฟังแล้วทุเรศพลเอกประยุทธ์มาจัดการให้เสร็จ มาจัดการให้เสร็จ อย่าให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาแตะต้อง นะ
ถูก
เรื่องของเขาพระวิหารเหมือนกัน บันไดขึ้นเขาพระวิหารน่ะเป็นทางเดินขึ้นลงกว้าง8 เมตรยาว 75.50 เมตร ทั้งหมด162 ชั้น ช่วงแรกเป็นบันไดหิน บางแห่งมันชันก็เรียกสกัดหินลงไป แล้วก็สองข้างทางก็มีฐานเป็นสี่เหลี่ยมเป็นที่พักบ้างนั่งพักบ้างอะไรบ้าง แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย หลังจากเราแพ้ศาลโลกเมื่อปี 2505 เนี่ย แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยในยุคคุณสมัครเนี่ย เอาไปให้เขมรเนี่ยเขาขอมาให้ไปร่วมเอาเขาพระวิหารเนี่ยเซ็นให้เขาอะไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก หลายคนก็บอกบุรวีเขาทำได้ยังไงนพดลปัทมะผมไม่รู้ เขาทำไปแล้วแต่เขาไม่ใช่ดองกันไม่ใช่ใกล้ชิดสนิทสนมและพวกนี้ก็ไปยืนร้องเพลงสมเด็จฮุนเซน อะไรอ่ะที่พนมเปญอ่ะไปแข่งกีฬาฟุตบอลก็ไปเชียร์กันเยอะแยะพอวันนี้ก็กลายเป็นศัตรูกันไปแล้ว ทั้งหลายทั้งปวงที่มาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังไว้วันนี้ ก็คือเพียงแต่เป็นเรื่องความก้าวหน้า ว่าข่าวมันก้าวหน้าไปในลักษณะที่ว่า ดีล ที่นายหญิงเขาไปจัดการดีลกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ไม่มีใครรับดีลครับเดินหนีกันหมด ก็เดินลุยไฟไง ไม่ลาออกไม่ยุบสภาเดินลุยไฟอย่างเดียวเพื่อที่จะเอา entertainment บ่อนคาสิโนให้สำเร็จ นี่คือเป้าหมายของเขาครับ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญรวี ยมจินดานะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
ต้องบอกว่าเรื่องกัมพูชายังเป็นเรื่องที่คนไทยรับไม่ได้กับพฤติการของคุณนายกแพทองธารนะครับที่เอาไปผลประโยชน์ของประเทศไทยเอาพื้นที่ประเทศไทยไปตอบแทนบุญคุณฮุนเซนนะครับและตอนนี้ก็ยังจะเอาเรื่องคาสิโนคอมเพล็กซ์เข้าไปสู่สภาอีกพูดง่ายๆก็คือ คุณทักษิณและคุณแพทองธารหาเรื่องนะครับเดี๋ยวม็อบเสาร์นี้น่าจะสนุกวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ